ก่อนที่จะลงมือสร้างเว็บเพจนะคะสิ่งแรกที่คุณต้องทำในการพัฒนาเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Dreamweaver ก็คือคุณต้องสร้าง Dreamweaver Site ขึ้นก่อนเพื่อที่จะกำหนดชื่อเว็บไซต์ระบุชื่อโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์เว็บเพจของคุณเอาไว้นะคะซึ่งในโฟลเดอร์นั้นจะทำหน้าที่รวบรวมไฟล์เว็บเพจไฟล์รูปภาพแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้อยู่ในที่เดียวกัน เพื่อสะดวกสำหรับเวลาที่คุณอัปโหลดเว็บไซต์ขึ้นสู่อินเทอร์เน็ตนะคะ r e ี o v e ิเวอรจะมีด้วยกัน3ส่วนนะคะก็คือ 1. ส่วนของ local folder เป็น directory ที่เก็บเว็บไซต์ที่คุณสร้างขึ้นภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเองซึ่ง d รียบริเวนั้นจะเรียกว่า local site 2. ก็คือ remote folder เป็น d ดเร c ทอรีที่ใช้เก็บแล้วก็เผยแพร่เว็บไซต์ที่อยู่บนเว็บเซิร์ฟเวอร์ในอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งรีมิเวอร์จะเรียกส่วนนี้ว่ารีโมทไซต์ส่วนที่3ก็คือโฟลเดอร์ for dynamic p a g e เป็น directory ที่ใช้เก็บและประมวลผลดินามิกเว็บเพจนะคะถ้ามีการใช้สคริปต์เกี่ยวกับ s e r v ์ฟเวอร์ไซต์สขึ้นมาในเว็บไซต์ของคุณในเบื้องต้นนั้น ตอนที่เราเริ่มสร้างตัวรีมิเวอร์ไซด์ครั้งแรกสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนั้นอาจจะยังไม่มีตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้เก็บแล้วก็เผยแพร่เว็บไซต์นะคะคุณอาจจะยังไม่ได้ไปสมัครโดเมนเนมหรือสมัครตัวเว็บโฮสติ้งเพราะฉะนั้นเราจะทำการสร้างเฉพาะโล c a l l s i t ก่อนแต่หลังจากที่คุณออกแบบเว็บไซต์แล้วก็เว็บเพจเสร็จสมบูรณ์แล้วค่อยมากำหนดตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ทีหลังก็ได้